ปูมัณฑนาหิมะทองคำซึ่งเป็นจำเลยเดินทางมาพร้อมกับหาญหิมะทองคำสามีและทนายความเดินทางมาที่ศาลแขวงพระนครใต้เพื่อมาฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขออ่าง ศูนย์ สอง หนึ่ง สองทับหกเจ็ด ในคดีฉ้อโกงหลอกลวงให้ลงทุนโดยมีโจทก์คือนางสาวพัชมนจิรทันเมธินหรืออ้อมนางอรัญญาณัชวัฒน์เสถียรโดยวันนี้ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีนางแบบชื่อดังและเป็นเจ้าหนี้และโจทก์ฟ้องปูอีกคดีก็เดินทางมาสังเกตการณ์ในวันนี้ด้วยหลังจากที่ศาลได้พิพากษาให้ปูมัณฑนาจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาลูกหมีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อลูกหมีเปิดเผยว่าตนตื่นตั้งแต่เช้าหัวใจจะหลุดออกมาเพื่อมาฟังคำพิพากษาตั้งแต่ เจ็ดถึงแปดโมงเช้าซึ่งทนายของปูได้ให้ลูกหมีออกมาจากห้องพิจารณาคดีเนื่องจากเราเป็นคู่กรณีอีกคดีซึ่งตนก็ได้ออกมาฟังคำข้างนอกห้องจนศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จก็ได้มีทนายของคุณอ้อมพัชมนที่เป็นโจทก์ได้มาบอกกับตนว่าศาลพิพากษาให้ปูจำคุกสองปีวันนี้อ้อมไม่ได้มาแต่เขาโทรมาหาตนว่าพี่ลูกหมีวันนี้มีข่าวดีปูติดคุกสองปีตนจึงบอกไปว่าตนอยู่ที่ศาลทราบแล้วว่าปูติดคุกสองปี ลูกหมีย้ำว่าคดีในวันนี้มันไม่ใช่คดีของตนกับปูแต่เป็นคดีของอ้อมกับปูโดยปูได้ชักชวนอ้อมลงทุนธุรกิจคอลลาเจนลักษณะการร่วมลงทุนเหมือนตนเลยคือลงทุน หนึ่งแสน หัก ห้าพัน อ้อมก็โอนให้เขาไปสุดท้ายปูไม่ยอมจ่ายเงินอ้อม หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทแล้วสุดท้ายที่เป็นคดีอาญาเพราะว่าธุรกิจคอลลาเจนมันไม่มีอยู่จริงซึ่งคดีประมาณหนึ่งปีครึ่งซึ่งคดีของอ้อมกับคดีลูกหมีมันสูสีกันโดยลูกหมีเป็นพยานอยู่ในคดีของอ้อมด้วยในปากสุดท้ายจึงมาฟังคำพิพากษาสำหรับคดีวันนี้ของอ้อมกับปูมันยังไม่สิ้นสุดเป็นแค่ศาลชั้นต้นปูสามารถอุทธรณ์ได้
พี่ลูกหมีเป็นยังไงบ้างวันนี้
<laughs> ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าเลย ตื่นเต้นมากๆ หัวใจจะหลุดออกมานะคะ ก็รอฟังคำพิพากษาค่ะ ก็มาถึงศาลตั้งแต่แบบเอ่อเจ็ด เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็โอเคอ่านคำพิพากษาแล้ว แต่ว่าลูกหมีไม่ได้อยู่ในห้องฟังคำพิพากษานะคะ ก็ทางทนายของฝั่งจำเลยก็คือคุณปูเนาะ ทนายคุณปูอ่ะเขาก็เหมือนกระซิบกับทางศาลนั่นแหละว่าขอให้คุณลูกหมีออกจากนอกห้อง แล้วก็เหมือนเราเป็นคู่กรณีกันอยู่ในคดีอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ลูกหมีก็ตอบค่ะ แล้วลูกหมีก็ออกมาข้างนอกค่ะ ก็มารอฟังข้างนอกห้อง จนอ่านคำพิพากษาเสร็จ ก็มีทนาย วิรัตนะคะ เป็นทนายของ คุณอ้อมพัชมนก็คือโจทก์นะคะ ก็มาบอกแล้วว่า ศาลพิพากษาให้ปูมัณฑนาหิมะทองคำติดคุกสองปีค่ะ
ตัวของพี่อ้อมเขารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้อ้อมก็ไม่ได้มานะคะ อ้อมก็โทรมาหา บอกว่าพี่ลูกหมีมีข่าวดีปูติดคุกสองปี ก็บอกว่าอ้อมพี่อยู่หน้าศาลอยู่หน้าห้องดะอยู่หน้าบัลลังก์ที่หนึ่ง แล้วก็พี่ทราบแล้วว่าปูติดคุกสองปีค่ะ ก็
หลายๆคนเขาก็เป็นแบบไม่ไม่มั่นใจว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมันเป็นคดีเรื่องอะไรพี่
ค่ะ โอเคค่ะคดีวันนี้ไม่ใช่คดีของลูกหมีนะคะเป็นคดีของคุณอ้อมพัชมนกับคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำนะคะซึ่งปูมัณฑนาเนี่ยได้ชักชวนอ้อมพัชมนเนี่ยลงทุนเรื่องธุรกิจคอลลาเจนนะคะรวมแล้วเขาลักษณะการร่วมลงทุนเนี่ยก็เป็นเหมือนลูกหมีเลยแหละก็คือลงทุน หนึ่งแสนหัก ห้าพัน อ้อมก็โอน เก้าหมื่นห้าพัน อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะเขาก็ทำกันมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปูเนี่ยไม่จ่ายเงินอ้อมหนึ่งล้านหนึ่งแสน
พี่ลูกหมีเป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าเลยตื่นเต้นมากๆหัวใจจะหลุดออกมานะคะก็รอฟังคำพิพากษาค่ะก็มาถึงศาลตั้งแต่แบบเจ็ดเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงเลยนะคะตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็โอเคอ่านคำพิพากษาแล้วแต่ว่าลูกหมีไม่ได้อยู่ในห้องฟังคำพิพากษานะคะก็ทางทนายของฝั่งจำเลยก็คือคุณปูเนาะทนายคุณปูอ่ะเขาก็เหมือนกระซิบกับทางศาลนั่นแหละว่าขอให้คุณลูกหมีอ่ะออกจากนอกห้องแล้วก็เหมือนเราเป็นคู่กรณีกันอยู่ในคดีอื่นอะไรเงี้ยค่ะลูกหมีก็ตอบค่ะแล้วลูกหมีก็ออกมาข้างนอกค่ะก็มารอฟังข้างนอกห้องจนอ่านคำพิพากษาเสร็จก็มีทนายวิรัตนะคะเป็นทนายของคุณอ้อมพัชมนก็คือโจทก์นะคะก็มาบอกแล้วว่าศาลพิพากษาให้ปูมัณฑนาหิมะทองคำติดคุกสองปีค่ะ
ตัวของพี่อ้อมเขารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้อ้อมก็ไม่ได้มานะคะอ้อมก็โทรมาหาบอกว่าพี่ลูกหมีมีข่าวดีปูติดคุกสองปีก็บอกว่าอ้อมพี่อยู่หน้าศาลอยู่หน้าห้องดะอยู่หน้าบัลลังก์ที่หนึ่งแล้วก็พี่ทราบแล้วว่าปูติดคุกสองปีค่ะก็
หลายๆคนเขาก็เป็นแบบไม่ไม่มั่นใจว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมันเป็นคดีเรื่องอะไรพี่
ค่ะ โอเคค่ะคดีวันนี้ไม่ใช่คดีของลูกหมีนะคะเป็นคดีของคุณอ้อมพัชมนกับคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำนะคะซึ่งปูมัณฑนาเนี่ยได้ชักชวนอ้อมพัชมนเนี่ยลงทุนเรื่องธุรกิจคอลลาเจนนะคะรวมแล้วเขาลักษณะการร่วมลงทุนเนี่ยก็เป็นเหมือนลูกหมีเลยแหละก็คือลงทุน หนึ่งแสนหัก ห้าพัน อ้อมก็โอน เก้าหมื่นห้าพัน อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะเขาก็ทำกันมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปูเนี่ยไม่จ่ายเงินอ้อมหนึ่งล้านหนึ่งแสนที่มันเป็นคดีอาญาเพราะว่าธุรกิจคอลลาเจนน่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงค่ะก็เลยณวันนี้ก็คดีประมาณหนึ่งปีครึ่งจริงๆคดีอ้อมพัชมนกับคดีลูกหมีสูสีกันก็อันนี้เป็นคดีอ้อมซึ่งลูกหมีเป็นพยานอยู่ในคดีอ้อมด้วยในในปากสุดท้ายอะค่ะก็เลยมาฟังคำพิพากษาแล้วก็มีคดีของลูกหมีอีกหกคดีซึ่ง ประทับรับฟ้องแล้วประมาณ สี่ห้า คดีค่ะก็รอรอไปเรื่อยๆแต่ละคดีที่จะเสร็จเสร็จสิ้นสุดเมื่อไหร่อะค่ะอือฮึ
ทีนี้ ทางด้านของทางพี่ลูกหมีกับพี่ปูแล้วก็ทนายด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
โอเค
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวาน
ก็เมื่อวานนะคะเป็นคดีเอ่อเป็นคดีหมิ่นประมาทที่ปูมัณฑนาหิมะทองคำเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยสามคนจำเลยที่หนึ่งก็คือทนายเดชาจำเลยที่สองก็คือลูกหมีแล้วก็จำเลยที่สามเป็นทนายกุ้งในคดีในคดีหมิ่นประมาทอันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นที่วันที่ลูกหมีทนายเดชาทนายกุ้งอ่ะอ่านคำพิพากษาที่เราชนะคดีแพ่งในวันที่สิบสามมิถุนายนหกเจ็ดซึ่งเราอ่านทุกอย่างตามกระดาษตามคำพิพากษาแต่เขาก็มาฟ้องเราว่าเราหมิ่นประมาทเมื่อวานทางปูมัณฑนาก็เป็นโจทย์นะคะขึ้นสืบพยานไต่สวนนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ เออเราก็ฟังไม่ค่อยถนัดนะคะจับผิดจับถูกจับประเด็นคำพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนถามถามกอตอบขออะไรเงี้ยเราก็ก็เราก็เป็นเราก็ไปเป็นจำเลยเนอะเราก็ฟังเราก็เลยรวบรวม จับประเด็นคำพูดของคุณปูไม่ได้อะค่ะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือในในวันเทปนั้นนะสามสิบสามนาทีค่ะคุณคุณปูที่เป็นโจทย์เขาเอา เทปของโหนกระแสมาเวลาที่เราแถลงข่าวทั้งหมดสามสิบสามนาทีศาลท่านฟังหมดเลยทั้งสามสิบสามนาทีลูกหมีก็คิดว่าน่าจะเป็นผลบวกกับคดีของเราค่ะ
อันนี้นะคะที่ทางด้านของทางพี่ปูเองก็เหมือนกับว่ามีการไปฟ้องทางด้านของทางพี่หนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณหารก็ในส่วนของทางทนายตุ๋ย
ค่ะ อ๋อค่ะในส่วนของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะเมื่อวานก็เป็นอีกหนึ่งวันที่คดีของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาฟ้องคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำไปนะคะเรื่องคดีหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาททางการด้วยการโฆษณาค่ะสามกรรมก็ศาลก็ประทับรับฟ้องแล้วนะคะซึ่งคุณปูก็คง น่าจะเครียดหนักหน่อยเนอะเพราะว่าคดีเยอะและก็ทุกคดีที่คุณปูเป็นทั้งโจทก์แล้วก็เป็นจำเลยค่ะคุณศาลประทับรับฟ้องเกือบทุกคดีเลยก็ให้กำลังใจคุณปูนะคะก็คงในในเคสวันนี้ที่เป็นคดีอ้อมกับคุณปูเนี่ยค่ะเอ่อมันยังไม่สิ้นสุดนะคะเป็นแค่ศาลชั้นต้นคุณปูสามารถอุทธรณ์ได้สามารถอุทธรณ์ได้ค่ะคุณปูก็สู้ๆนะคะ
มันมีกระแสค่ะมาว่ามันมีการในเรื่องของการเปลี่ยนรูปคดีจากคดีกู้ยืมเงินเป็นฉ้อโกงร่วม
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนอันนี้นี่มันข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เป็นของของลูกหมีเหรอคะหรือว่า
เขาบอกว่าเป็นของคดีนี้ค่ะ
คดีนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคคืออย่างนี้ค่ะเอ่อในลักษณะของการของอ้อมเนี่ยเท่าที่เท่าเท่าที่ลูกหมีทราบเนี่ยตอนอ้อมไปแจ้งความเนี่ยอ้อมเขาก็แจ้งความตั้งแต่ต้นว่าเป็นคดีฉ้อโกงนะคะ น่าจะเป็นคดีฉ้อโกงนะคะส่วนของลูกหมีอ่ะตอนที่ลูกหมีไปแจ้งความเรื่องพรบเช็คเด้งอะค่ะเราก็ใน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 เช็คที่มันเด้งและสัญญาเงินกู้อ่ะเวลาเราเซ็นสัญญาเงินกู้หรือใครเซ็นสัญญาเงินกู้มันจะเป็นคำว่าสัญญากู้ยืมเงิน ถ้าถามว่าเวลาลูกหมีแจ้งความกับตำรวจลูกหมีใช้คำนี้ ลูกหมีมาแจ้งความว่าสัญญากู้ยืมเงิน แล้วก็เอาเช็คที่เด้งไปไปแจ้งความกับตำรวจถ้าความหมายของเอ่อน้องถามพี่ลูกหมีก็จะเคลียร์ตรงนี้ค่ะว่ามันคืออันนี้แต่วันหนึ่งที่เรารู้แล้วว่าอ้าวธุรกิจกระเป๋ามันไม่ได้มีอยู่จริงอ้าวก็เธอแสดงว่าเธอฉ้อโกงฉันสิและสิ่งที่สำคัญที่สุดลูกหมีพูดทุกครั้งเลยว่าไหนล่ะกระเป๋าแบรนด์เนมของคุณ Facebook คุณ ไอ จี คุณ TikTok คุณไม่เคยเห็นขายกระเป๋าใดๆทั้งสิ้น ถามเช่นทนายถามในศาลว่า หุ้นส่วนคุณชื่ออะไร เจ้าของธุรกิจกระเป๋าคุณบอกคุณมีธุรกิจกระเป๋ายังไม่รู้ชื่อนามสกุลหุ้นส่วนเลยทนายถามชื่อเล่นได้ไหมชื่อเล่นก็ไม่รู้อ่ะลูกหมีก็โอ้โหสบายใจแล้วคดีมันก็ อย่างที่ อย่างที่เข้าใจอะค่ะคือมันไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเนาะแล้วก็ คนเราจะปั้นน้ำเป็นตัวหรือจะโกหกหรือจะอะไรยังไงลูกหมีว่าวันหนึ่งมันก็จนมุมอะแล้วลูกหมีก็อดทนมาโดยตลอดเชื่อว่าคดีวันหนึ่งมันก็มีวันจบแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับอ้อมด้วยคดีวันนี้อ้อมจบแล้วในในชั้นต้นเขาสามารถอุทธรณ์ได้อยากอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ไปเลยค่ะหาเงินมาใช้น่าจะง่ายกว่า ถูกไหมคะยอมรับและหาเงินมาใช้น่าจะง่ายกว่าแต่ถ้าอยากอุทธรณ์อุทธรณ์ไปเลยเพราะคดีเขาน่าจะสิบแปดคดีแล้ว
ก็ คือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามทุกอย่างแล้วในสิ่งที่ทางด้านของทางคุณอ้อม
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของทางพี่ปูได้รับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สรุปอีกหนึ่งวันนะคะสามารถศาลยุติธรรมนะคะแล้วก็ศาลขอบคุณศาลมากๆเลยที่ ตัดสิน ให้เป็น น้องอ้อมชนะคดีนะคะก็แสดงความยินดีกับอ้อมด้วยและลูกหมีก็เชื่อว่าคดีนี้เป็นคดี ที่สองที่คุณปูมัณฑนาโดนตัดสินคดีแรกคือคดีแพ่งของลูกหมีที่ศาลตัดสินให้ คุณปูมัณฑนาหิมะทองคำจ่ายเงินแล้วก็ยังไม่จ่ายทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายอันนี้เป็นคดีอาญาที่ศาลตัดสินแล้วว่าอ้อมชนะคดีด้วยการคุณหลอกเขาลงทุนที่มาฟ้องศาลนะแล้วลูกหมีก็พูดเสมอว่ามันมีคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นเจ้าหนี้ที่เขาไม่ได้มาฟ้องศาลอีก คือสำนึกมันต้องมีได้แล้วอ่ะมันจะสำนึกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีว่ามันชีวิตมันพังไปเรื่อยๆ อ่ะมันพังไปเรื่อยๆจนจนไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วก็ก็เหมือนเดิมค่ะเป็นกำลังใจให้
แล้วในเรื่องของการคืนเงินอะไรตรงเนี้ย
ค่ะ ในส่วนของเอ่อของอ้อมกับคุณปูใช่ไหมคะอันนี้
ในส่วนของพี่ลูกหมี
ในส่วนของพี่ลูกหมีเรื่องการคืนเงินอ่ะเมื่อวานตอนที่ขึ้นศาลคดีหมิ่นประมาทอ่ะศาลท่านก็น่ารักมากๆท่านก็เริ่มไกล่เกลี่ยก่อนท่านก็ถามว่าใครจะพูดก่อนคุณปูมัณฑนาเขาก็บอกว่าให้ทางฝั่งลูกหมีอ่ะพูดก่อนลูกหมีก็บอก ศาลเลยค่ะว่าลูกหมีต้องการเงินคืนสองล้านเท่านั้นค่ะถ้าได้เงินคืนสองล้านลูกหมีถอนหกคดีของลูกหมีหมดเลยค่ะศาลบอกว่าดีมากเลยมีกรอบแล้วศาลก็หันไปถามฝ่ายคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำคุณปูก็พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องตัวเองเสียหายพูดเรื่องตัวเองไม่มีงาน ศาลก็บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งตั้งสติฟังก่อนอะไรเงี้ยให้มันพูดอยู่ในกรอบสุดท้ายเขาก็ไม่ชำระไม่ไกล่เกลี่ยศาลก็เลยบอกว่าสุดท้าย คุณปูจะต้องการไปต่อใช่ไหมต้องการดำเนินคดีต่อสู้ต่อใช่ไหมเขาก็ตอบใช่คุณปูก็ขึ้นไปสาบานตน
เห็นว่าคืออันนี้คือได้ยินข้อมูลมานะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีในเรื่องของการฟ้องร้องมา
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าทางนู้นน่ะไม่ยอมจบ เราจะมีการฟ้องร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยไหมคะ
ค่ะ มันต้องมีฟ้องร้องฟ้องร้องต่อกันไปเรื่อยๆค่ะมันก็เหมือนคนสู้กันสู้กันคนละหมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปต่อเรื่อยๆจนศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็คือใครอยากอยากฟ้องก็ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องสู้กันต่อไป
หลายคนถามว่าแล้วจุดสิ้นสุดเราจะถึงเมื่อไหร่
จุดสิ้นสุดในศาลชั้นต้นของลูกหมีวิเคราะห์ไว้จุดสิ้นสุดอยู่ที่ปีเจ็ดสิบค่ะ
ค่ะ
ปีเจ็ดสิบในในศาลชั้นต้นนะคะแต่ถ้าเป็นเขาสู้ต่ออุทธรณ์มันก็ต่อไปต่อเรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ ฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมันจะต้องก็ต้องสู้ไปถึงให้ให้สุดทางอะค่ะใช่เพราะเป้าหมายของลูกหมีอย่างเดียวคือต้องการเงินคืนเงินมันไม่ได้เยอะมากนะคะสองล้านสำหรับคนเศรษฐีอย่างที่คุณปูเคยพูดว่าตัวเองมีทรัพย์สินมากมาย แต่สำหรับเราสิมันเยอะมากเพราะเราเป็นคนทำมาหากินเราสอนเดินแบบเราสอนบุคลิกภาพเราไลฟ์สดขายของเราเป็นเงินเก็บของเราอ่ะ มันมันมันค่อนข้างแตกต่างกันและสิ่งที่ลูกหมีทำมาตั้งแต่ต้นลูกหมีทำเพื่อ เป็นตัวอย่างกับสังคมไทยระมัดระวังคนที่ สร้างภาพ มีคนขับรถร่ำรวยบ้านใหญ่โตภาพลักษณ์ดีพูดจาดีนั่นแหละค่ะพวกนี้ก็คือหลอกลวงและยุคนี้ก็เห็นแล้วว่าคนหลอกลวงเพื่อให้ชีวิตตัวเองดูดีแต่ไปหลอกเอาเงินคนอื่นเอาเงินเพื่อนเอาเงินคนอื่นมาร่วมลงทุนอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นคนโกหกเพื่อตัวเองทั้งนั้นระวังนะคะระวัง
การตัดสินคดีในวันนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนดีเกี่ยวกับคดีของตัวเองบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้คดีของอ้อมที่ตัดสินนะคะก็ปูมัณฑนาติดคุกสองปีนะคะเป็นลูกหมีก็เชื่อว่าเป็นผลดีกับคดีลูกหมีแล้วก็คดีอื่นๆเพราะลักษณะ การชักชวนลักษณะของการร่วมลงทุนลักษณะของการโอนเงินต่างๆมันเป็นลักษณะของวิธีการเดียวกันค่ะและก็ที่สำคัญเลยลูกหมีพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณปูมัณฑนาไม่เคยยืมเงินลูกหมี ไม่เคยพูดจากปากเขาว่ายืมเงินลูกหมีคุณปูมัณฑนาไม่เคยบอกว่าขอกู้เงิน ที่ผ่านมาที่รู้จักคุณปูมัณฑนามาเพิ่งรู้จักแล้วมาลงทุนนะคะลูกหมีไม่ได้เป็นเพื่อนเขามาก่อนเขามาชวนลงทุนทำธุรกิจกระเป๋าและลูกหมีก็อยากจะเตือนภัยทุกๆคนเลยว่าจะลงทุนกับใครให้มีหลักฐานในแชทไลน์ตั้งแต่ต้นเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้สามารถใช้ในชั้นศาลได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ อ้อมนะคะก็ happy ลูกหมีเชื่อว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมแล้วก็ คนโกหกก็คือผิดศีลก็คิดว่าไม่มีทางเจริญ
เราไม่เคยที่เป็นแบบไปว่าหรือว่าไปอะไรเขา
เอาจริงๆเลยเวลาลูกหมีลง Facebook อ่ะลูกหมีไม่ใช้คำหยาบใดๆทั้งสิ้นนะคะหนึ่งเราเป็นครูเราไม่ได้อยากทำตัวอย่างให้ไม่ดี
ค่ะ
แต่ถามว่ามีสุภาษิตคำพังเพยเตือนภัยสังคมลูกหมีทำอยู่แล้วเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนสิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นลูกหมีก็จะทำคือลูกหมีก็อาจจะมีพลาดบ้างแต่สิ่งที่โดยรวมเลยคือเจตนาคือลูกหมีอยาก ให้สังคมเนี่ย เขาเรียกว่ารับรู้ยิ่งเราเป็นบุคคลสาธารณะทั้งฝ่ายตัวลูกหมีเองฝ่ายโจทก์หรือจำเลยเนี่ยคือมันต้องอัปเดตข่าวอยู่แล้วเพราะมันเป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นที่จะไม่ให้โพสต์อะไรเลยไม่ให้ออกข่าวอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคนเราทำอะไรผิดอ่ะมันต้องมองตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณเอาเงินเข้าไปแค่นั้นเองแล้วถ้าคุณอยากฟ้องเอาเงินมาคืนก่อนสิแต่ถ้ามาบอกว่าโอ๊ยติดเงินยอดเงินไม่เท่ากันมันมันมันตลกอ่ะมันตลกอ่ะติดเงินก็ใช้สิ ถ้าอยากจะใช้ล้านห้ากล้าไหมลูกหมีก็เคยท้าทายไปแล้วว่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาล้านห้าก็ไม่จ่ายแต่แบบ คือในสิ่งที่ลูกหมีมองอย่างนี้ค่ะมันอยู่ที่สมองคนอ่ะสร้างภาพอ่ะแล้วก็ อายชาวบ้านที่บอกตัวเองไม่มีเงินอายชาวบ้านที่แบบว่าตัวเองทำพลาดอ่ะแต่ถ้าไม่เกิด ต้องเอายางอายเนี้ยออกไปแล้วก็ค่อยมาขอโทษแล้วก็ทุกอย่างชีวิตมันจะดีขึ้นไง
ตอนนี้มันเหลืออีกเท่าไหร่ที่พี่ปูต้องต้องคืน
ยอดสองล้านนี่คะสัญญาเงินกู้คนเราถ้าไม่ติดเงินเราสองล้านเขาไม่มาเขียนหรอกว่าติดเงินเราสัญญาเงินกู้มันสองล้านแต่เขาอ้างว่าล้านห้า
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ
เออ ก็ยังไม่ได้คืนสักบาทเลยทนายกุ้งที่บอกว่าจะได้เงินคนละพันห้ากับทนายเดชาที่เขาบอกสามพันจะจ่ายเขาก็ไม่จ่ายสัจจะเขาไม่มีเลยอ่ะก็ดีแล้วค่ะ ศาลตัดสินดีแล้วค่ะสองปีค่ะติดคุกสองปีค่ะ
แล้วนี้ที่ที่ได้มีโอกาสได้คุยกับทางด้านของทางพี่หนุ่มทางพวกทนายตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าทางเขาเขาก็ดำเนินคดีเหมือนกัน
ทาง ใช่
สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คือ โอเคเอาจริงๆเลยนะคะพี่หนุ่มกรรชัยจะถามลูกหมีทุกครั้งเลยว่าพี่ทำอะไรให้เขาวะ พี่หนุ่มจะถามพี่ทำอะไรให้เขาลูกหมีก็แบบเออพี่พี่ทำหน้าที่พิธีกรอ่ะเออมันเหมือนกับว่า มันเหมือนลักษณะ คู่กรณีใครไปแขวะเขาไปผ่านเขาหรือมองอะไรไม่ดีหรืออะไรก็แล้วเขาโกรธหมดมีแต่ความพยาบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะมันเป็นอย่างนั้นเหมือนแค้นฝังหุ่น แต่ถ้าความแค้นยังฝังอยู่ในซวงอยู่ในร่างกายตัวเอง ก็ ทุกอย่างก็เผามอดตัวเขาเองอะค่ะ
เพราะว่าตอนที่เขาไปร้องที่สภาพี่หนุ่มก็ไม่สบายด้วย
ใช่ อ่า อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นทุกคนก็เลยเป็นห่วงสภาพพี่หนุ่มก็เลยถามว่า
ค่ะ
พี่ ลูกหมีได้
ได้คุยกับพี่หนุ่มตลอดค่ะเมื่อวานเย็นก็คุยเมื่อกี้ก็โทรหาพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วก็เอาจริงๆเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มเนาะคนทำงานนะคะแล้วก็พี่หนุ่มก็
คุย
ช่วยเหลือประชาชนอะไรบริจาคอะไรมากมายคือมันก็เห็นเห็นว่าเขาทำงานนะคะเขาทำงานถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดแต่พี่หนุ่มเขาไม่ได้ไปทำอะไร คู่กรณีนี่คะใช่คู่กรณีอ่ะลองไปดู หลังๆสิเขาโพสต์คำพูดอ่ะ ว่าพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะด้วยคำไม่สุภาพอ่ะมันมันมันหมดความเป็นผู้หญิงอ่ะมันมันคำมันรุนแรงอะค่ะใช่
สภาพจิตใจพี่หนุ่มตอนนี้
พี่หนุ่มดีขึ้นค่ะก็ทำงานตลอดพี่หนุ่มก็เหมือนค่อนข้างดีใจที่ลูกหมีชนะคดีส่วนทนายตุ๋ยก็ ก็ ทนายตุ๋ยก็น่ารักนะคะก็ทำงานให้พี่หนุ่มก็คือเป็นทนายแล้วก็ยังไงเราก็ถือว่าคนเรามันไม่มีใครดี perfect ทุกอย่างหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกถ้าผิดก็แก้ไข นะคะถ้าถูกก็ดำเนินความดีต่อไปก็ทำงานกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานค่ะส่วนคนที่ ผิดพลาดก็ต้องชดใช้กรรมกันไป ขอบคุณนะคะเย้แทนอ้อมนะ เย้ ดีใจดีใจจริงๆดีใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือ เราไม่ได้เชิญหมายนะคนที่เชิญหมายคือเขาปล่อยหมายแต่เมื่อคืนแล้ว โหเมื่อกี้ ประทับรับฟ้องอ่ะ อ่าสามคดีแล้วนะไม่มีเงินประกันสาบานตน ปิดแล้วใช่ไหมคะอุ้ย